สวัสดีครับผมวัยรุ่นโซนิกแดนอีสานนะครับมารีวิวโซนิกตัวใหม่แท้นะครับผม คันนี้ตัวใหม่แท้เอกสารครบโอนนะครับภาษีหกหกนะ ขาดสองเดือนนะครับผม ขาดสองเดือนนะครับ ต่อได้ปกตินะครับ ชุดสีติดสติ๊กเกอร์ให้ใหม่รอบคันเลยนะครับผม อาร์มยืดสองนิ้วนะครับ ดี เค ที นะครับเบิกให้ใหม่นะครับผม ครอบโซ่เบิกให้ใหม่นะครับโช้คหลังเบิกให้ใหม่นะครับผม ขาตั้งเบิกให้ใหม่นะครับ หม้อน้ำ ซี บี ใหม่นะครับผม ล็อกคอล็อกเบาะได้ปกตินะครับ ระบบไฟติดครบนะครับผม รถสวยๆเลยนะครับผม ลูกหกสิบชักสามนะครับ เอาไปขับหล่อๆได้เลยนะครับผม มือเบรกมือคลัตช์เบิกให้ใหม่นะครับผม รถโคตรสวยนะครับ ท่อผ่านะครับ คอเลสนะครับสวยๆเลยนะครับเครื่องแห้งๆนะครับผม ฟังเสียงกันเลยครับ สตาร์ทติดง่ายผมคาบูเอ็นโฟนะครับ ดูระบบไฟครับ ไฟเลี้ยวนะครับ แชร์ไม่ดังนะครับผมไฟต่ำไฟสูงติดครบนะครับ ฟังเสียงเบิ้ลกันครับ ติดติดมือนะผม ใครหาไปใช้งานหล่อๆได้เลยนะครับ ไม่ดังไม่ควรครับเครื่องเงียบๆเลยนะครับ รถอยู่บางปูนครสมุทรปราการนะครับมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะผมมัดจำก่อนส่งนะครับ เครื่องเงียบๆนะครับ เนี่ยครับ โอเคครับสวัสดีครับผม